หม่ำเท่งโหน่ง Channel
คิดถึงอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ หืม หืม นี่นะไม่นั้น หืม ไอ้ไอ้ขี้อ้อน อันนี้ก็อ้อนไอ้นู่นก็ไม่อ้อนมันก็เฉย อืมเอามา คือมามามาแล้วก็ต้องกัดนิ้ว
กัดนิ้วแปลว่าอะไรอ่ะ
กัดเนี่ยกัด
แปลว่าอะไรอ่ะ เขาต้องการอะไรอ่ะ
มันการหลัก มันกัดเบาๆกัด
ต้องการให้เล่นด้วยหรือเปล่า
อืม
นานนาน โบ๊ะตรงนี้เลยนะ คือที่ไหน จะนอนที่อื่นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืมจะไปซุกกันแหละ
นะนี่นี่ขึ้นสูงเนี่ยขึ้นสูงเนี่ย นี่ <laughs> ขึ้นสูงเนี่ย น่ะน่ะน่ะโอ้โห
อืม
คุณพ่อทำไมต้องมาเบียด
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หม่ำเท่งโหน่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ